เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี ในการพิจารณาภายในจังหวัด เรียนค่านี้คันลาที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์มีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรมจากกรรมและความขายองค์ความรู้ให้ได้บอกกอดวัดทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชมแต่ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ทรัพยากรผลิตภัณฑ์และโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์พันประกอบความเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด เยี่ยมหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและบทบาทโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปลิ้นจังหวัดจัดกิจกรรม และโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่อง เช่น งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆ เช่นเซียร์รังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิธีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเป็นจังหวัด คัดเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด การส่งเสริมช่องทางออนไลน์จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้ ในวงกว้าง และส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภค ผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัดพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี สนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือข่ายกาจจังหวัดปทุมธานีสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีสำนักงานเอาลับที่การโยแลหรือผู้ท้องในเงื่อมชีทาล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 า